ทำไมแสวงหาคนจริงใจแต่ไม่เคยได้เจอต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้เจอคนจริงใจถามแสวงหาคนจริงใจแต่ไม่เคยเจอต้องทำบุญอย่างไรถึงจะได้เจอคนจริงใจ ถ้าคิดว่าโลกนี้เป็นโรงละครที่เรากำลังรับบทโต้ตอบกับตัวละครอื่นๆบางคนก็เหมือนโดนผู้กำกับแกล้งให้รับบทหนักต้องร้องไห้ช้ำใจเพราะถูกหลอกอยู่บ่อยๆยิ่งนึกว่าจริงใจด้วยก็ยิ่งต้องพบความจริงในภายหลังว่าที่แท้เขากะเล่นไม่ซื่อตั้งแต่ต้นจะในเกมความรักหรือเกมธุรกิจก็ตามก่อนอื่นขอให้มองว่าพื้นฐานของมนุษย์เป็นไปในทํานองเดียวกันคือ อยากเอาเข้าตัวแต่ละคนเริ่มคิดออกมาจากจุดนี้ความแตกต่างขึ้นอยู่กับใครจะถูกอบรมให้มีมโนธรรมต้านทานความเห็นแก่ตัวมากน้อยเพียงใดถ้าคุณมองว่าการมีใจจริงหมายถึงการซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวไม่แปรผันเป็นอื่น <S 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 ก็ต้องเห็นให้ซึ้งเสียก่อนว่าใจจริงสร้างขึ้นด้วยอะไรหรือใจจริงมาจากไหนอย่ามองด้วยความคาดหวังเพลินๆว่า โลกนี้มีใครคนหนึ่งถือกำเนิดเกิดมาพร้อมกับมีใจจริงติดตั้งไว้ในตัวสำเร็จรูปทุกคนต้องผ่านสัญชตาตญาณเอาเข้าตัวมาก่อนเริ่มตั้งแต่ร้องอ้อแแอขอข้าวแม่กินเป็นต้นมาพอโตขึ้นเรื่อยๆแต่และคนพบสิ่งน่าชอบน่าชังมากมายนอกจากนั้นยังเจอสอนให้เอาแต่ได้บ้างเจอสอนให้เสียสละบ้างในที่สุดทุกคนจะไปถึงจุดของการตัดสินใจว่า จะมีชีวิตแบบไหนคิดเอาหรือคิดให้เป็นหลักคนที่ตัดสินใจว่าจะคิดเอาเป็นหลักนั้นนึกถึงใจคนอื่นมากกว่าใจตัวเองไม่เป็นหรอกครับพอเขาได้สิ่งที่ต้องการเขาก็พร้อมจะสลัดเรล่าทิ้งไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักหรือหุ้นส่วนธุรกิจของเขา คราวนี้ลองคิดดูว่าโลกกําลังเต็มไปด้วยคนคิดเอาหรือคนคิดให้มากกว่ากันถ้าพูดกันแบบไม่อ้อมค้อมก็คือโลกนี้เต็มไปด้วยคนคิดเอาจะมีสักกี่คนที่คิดให้ดังนั้นคุณจึงกําลังสแสวงหาสิ่งที่หาได้ยากประมาณเข็มในมหาสมุทรวิธีที่จะเจอคนจริงใจกับเราไม่ว่าในด้านความรักหรือธุรกิจ จึงต้องไม่ใช่ด้วยความบังเอิญทำนองเดียวกับที่ไม่มีใครงมเข็มในมหาสมุทรเจอโดยปราศจ,จากเครื่องช่วยซึ่งในที่นี้ก็คือกรรมนั่นแหละครับคุณต้องเข้าใจหลักกรรมข้อหนึ่งคือเมื่อให้สิ่งใดยอมไม่สูญเปล่าต้องมีการสะท้อนตอบเป็นการได้รับสิ่งนั้นคืนมาเสมอฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงรับความไม่จริงใจซึ่งเราเคยทำไว้กับใครมาก่อนก็ช่างเถอะ เอาเป็นว่าขอให้สร้างเหตุสร้างเครื่องช่วยให้เราไปพบกับคนจริงใจในการข้างหน้าคือพยายามจริงใจกับคนอื่นโดยไม่ย่อท้อก็แล้วกันถ้าคุณซื่อกับคนอื่นไม่คิดหลอกคนอื่นได้ทั้งชาติชีวิตนี้คุณจะมีใจที่สะอาดของตัวเองเป็นเพื่อนแท้และพบต่อไปคุณจะไม่ถูกกรรมเหวี่ยงไปอยู่ในหมู่คนอสัตย์ ไมาเหตุผู้อ่านอัสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์อีกประการหนึ่งถ้าคุณต้องการหาเข็มในมหาสมุทรให้เจอก่อนตายคุณไม่ควรรู้แค่ว่าเข็มมันอยู่ในมหาสมุทรคุณไม่ควรโดดตุ่มลงไปเฉยๆตรงไหนก็ได้ก่อนอื่นคุณควรสืบให้พอรู้เป็นเขาเป็นแนวว่าเข็มน่าจะหลนอยู่ในย่านใด แล้วค่อยใช้ความจริงใจดำดิ่งลงไปค้นหาจึงจะพอมีสิทธิ์เจอกันได้ขอให้พิจารณาดูปัจจุบันเรามีอินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์กับผู้คนมากหน้าหลายตาพอจะหาคู่หาความรักหาความจริงใจเราก็มาตระเวนไปตามเว็บบอร์ดหรือห้องสนทนาที่มีชื่อตรงตามเกณฑ์นั้นๆเช่นเว็บหาความรักหรือห้องหาคนจริงใจ ตรองดูเถิดว่าโอกาสจะได้เจอนั้นมีมากน้อยแค่ไหนเสือหิวย่อมรอตะครุบกวางตามแหล่งน้ำฉันใดชายเจ้าเล่ย่อมดักรอสาวหน้าซื่อตามแหล่งถามหารักฉันนั้นบางทีที่เราไม่เจอสิ่งที่ต้องการก็เพราะเราสแสวงหาผิดที่เราคาดหวังว่าคงเจอคนจริงใจตามบ้านใกล้เรือนเคียง ตามอาคารสำนักงานหรือตามสถานบันเทิงนั่นก็อาจเป็นไปได้แต่ยากหน่อยเพราะตามความน่าจะเป็นเรามักเจอคนธรรมดาที่คิดเอาเข้าตัวกันโดยมากทำไมไม่ลองมองว่าคนจริงใจควรอยู่ตามงานบุญตามเว็บธรรมะหรือห้องสนทนาเรื่องศีลเรื่องธรรมไม่ต้องกลัวว่า ตามงานบุญหรือตามแหล่งกิจกรรมธรรมะทั้งหลายจะชวนคุณคุยเรื่องหลุดพ้นลูกเดียวและในอีกทางหนึ่งก็อย่าหวังว่าจะพบแต่คนดีๆในงานบุญหรือแหล่งกิจกรรมธรรมะแต่อย่างน้อยให้คิดเสว่าโอกาสจะเจอคนดีๆควรมีมากกว่าแหล่งกิจกรรมเพื่อความสนุกฉาบฉวยทั้งหลายถ้าได้ยินคำว่าธรรมะแล้วร้องกับตัวเองว่ายี่หรือน่าเบื่อจัง ก็ขอให้ทราบว่าคุณยังไม่ได้ต้องการความจริงใจเป็นเรื่องเป็นราวเพราะคุณจะเจอคนจริงใจได้ในหมู่คนมีธรรมะเท่านั้นและเมื่อใดคลุกคลีกับธรรมะมากพอคุณจะพบว่าธรรมะไม่ได้มีแต่ภาพกักบ,บริเวณตนเองเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสคุณจะเห็นโลกในอีกมิติหนึ่งคือไม่ใช่เอาแต่มองหารูปเสียงน่าชอบใจภายนอกแต่จะเริ่มแสวงหาความรู้สึกแสนดี หน้าครอบครองอันเป็นภายในคุณจะตระหนักว่าความรู้สึกแสนดีไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญต้องมีวิธีอะไรอย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างทำให้มันเกิดขึ้นเช่นกำหนดกรอบไว้ว่าจะไม่ปล่อยให้ความโลภและความโกรธทยานแรงขึ้นถึงระดับที่จะกระทำการอันเป็นความเดือดร้อนของคนอื่นเมื่อรู้สึกตัวเองว่าเป็นความปลอดภัยให้คนอื่นได้ คุณก็จะรู้สึกถึงความไม่เดือดเนื้อร้อนใจของตนเองด้วยจากนั้นขยบขึ้นไปอีกเช่นรู้จักสละสิ่งที่คุณมีให้คนอื่นทั้งที่ไม่จำเป็นต้องให้คุณจะลืมคําว่าให้ทำไมให้โง่แต่จะพบคําใหม่ในหัวตัวเองว่าทำไมมัวโง่ไม่ให้มาเสิยตั้งนานคุณจะรู้ว่า การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นเป็นสุขและคุณก็อาจจะรู้ว่าในที่สุดแล้วการเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั่นเองจะพาคุณไปรู้จักกับคนประเภทเดียวกันโดยวิธีใดวิธีหนึ่งในวันใดวันหนึ่งสรุปคือถ้าสแสวงหาคนจริงใจอยู่และยังไม่เลิกย่อท้อ ก็ขอให้ปลูกฝังความซื่อสัตย์จริงใจให้เกิดขึ้นในตนเองก่อนและพยายามรักษามันไว้จนลมหายใจสุดท้ายพอเชื่อได้ว่าอย่างน้อยมีคุณคนหนึ่งในโลกที่ซื่อสัตย์และจริงใจจะได้ไม่ต้องไปแสวงหาคําตอบจากที่ไหนว่าคนซื่อสัตย์และจริงใจมีอยู่แต่ในนิทานหรือมีตัวตนอยู่ในโลกความจริงนี้ด้วย นอกจากนั้นถ้าจะสแสวงหาก็ควรสแสวงหาในที่ที่มีอย่ามัวเสียเวลาไปสแสวงหาในที่ที่ไม่มีผมให้คำรับรองไม่ได้ว่าคุณจะเจอเมื่อไหร่แต่เชื่อมั่นว่าวันหนึ่งคุณจะได้เจอครับด้วยกรรมและความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองไร่่าานนนี้จะเป็อยง จากมาไกลแสนนานคิดถึง วงใจเจ็บช้ำเกินโทษเก็บเรื่องราวบุญวายสับสนใจที่วกวนของคนในเมืองกลุ่ม